ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ นี่ก็เป็นคลิปแรกนะที่เปิดไมค์เปิดเสียง วันนี้ก็ มากับทุน500นะ เดี๋ยวมาดูกัน ซื้อไปเลยไม้แรก ก็เป็นคลิปแรกที่เปิดเสียงนะยังไงก็ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ ขอโทษไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วกัน อาจจะเสียงเบาเสียงดังไปอะไรแบบนี้คอมเมนต์ติชมได้ครับ จะได้ปรับ แก้ไข โอเคมาดูเกม12ไม่ได้อะ ก็ ที่ทำ คือเป็นทุนของตัวเองนะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ คือเล่นทุนเล่นเองเจ็บเองได้เองเสียเองเสียเองอะไรแบบเนี้ย ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ คนที่เล่นก็ ยังไงอะ เดี๋ยวพูดก็หาว่าสอนอีกไม่พูดดีกว่า โอเคครับ จะรอดไหมทุน500ลองดู สาวถ้ำช่วงนี้อย่างเกลือ ผมไม่เคยได้มีแต่เสีย ได้ก็ได้กลับแค่ทุนแค่นั้นอะ แบบเหมือนได้ทุนมาแล้ว ถ้าเล่นต่อเราก็แบบ รู้ว่ามันต้องเสียนะ ทีก็เสียดาย โอเคดูเกมกันต่อนะ บางทีก็เงียบ เงียบไปเลยนะบางทีก็พูดก็พูดมา ไม่รู้จะพูดอะไรไม่ค่อยพูดนะครับ โอเคแถมไหม แถมอะแม่งซื้อ100ยังได้อยู่12 บาท เรียบร้อย มันจะโดนทุกไม้2 ไม้แล้ว ว่าไม่น่ารอด500 A1 นะ ซื้อ ไม่มีแถมเลยอ่ะ ไม่แตกด้วย แดกอย่างเดียว ว้าว ว้าว5 ทีนะ6 ที 6 ทียังไม่จ่ายสักรอบมั้ง ผมเคยคิดนะว่าผมจะแบบไม่มาแตะเลยเกมสาวถ้ำ เนี่ยดู เนี่ยผมว่าผมก็ได้แค่เนี้ย10 บาท เดี๋ยวก็ว่าวมาสุดท้าย จ่ายว่า โอเคเจ็บไม่เยอะ3 ไม้ โอเคว่าไป3 ไม้ เฮ้ยขาดทุนไป3 ไม้ ไม้นี่ผมขอเทแล้วกัน6 บาท300โอเค ยังไงสิ โอเคสีฟ้า1 A3 ไม่ได้ไม่มาตัว โอเคสีเขียวจ่าย สีแดง1ง่ายๆอ่ะ โอเค3คิว1ไม่ถึงว่ะ โอเคเรียบร้อยโดนไปตามระเบียบ จ่ายกี่ที4 ทีเอง ถ้า4 ที12สวยได้แล้ว โอเค สีม่วง1โอ้ยสีม่วงไม่ให้ว่ะสีฟ้า1โอ้โหรอด รอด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  ไป โอ้ยสีเสียดายเมื่อกี้ ถ้าสีม่วงมา1อ่ะน่าจะได้อยู่ โอเคลดก่อน ลดก่อนลดก่อน E 4 4ไป ไม่มีแถมไม่มีอะไรเลย ที่จริง ถ้านี่อะผมจะซื้อ50นะแบบเมื่อกี้ ก็ยังไงมันก็แดกอะ J2 เนี่ยดู แบบไม่ใช่ตัวแพงไม่ใช่อะไรนะมันยังไม่ลงอ่ะ จ่ายทีเดียวเหรอ ผมจ่ายทีเดียวจริงๆเห็นไหมถ้าผมซื้อเพิ่มมาอีกเมื่อกี้โห แย่แย่แย่ แย่11ไปทีนึงเดี๋ยวก็เทเบ็ด2เบ็ด4 บาท ฟ้าหนึ่ง ฟ้าหนึ่งมา ฟ้าหนึ่งเขียวหนึ่งแดงหนึ่ง โอเค ฟ้าหนึ่งยังได้อยู่นะ เอ ฟ้าหนึ่ง ไม่ 2 บาทโอเคไม่ขาดทุนละ ที่จะได้กำไรกี่บาท เหลือ9หมุน A1 โอ้โห โอ้โหดู11มา ไม่ได้อีก แย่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  แย่ เรียบร้อย10เต็มแผงไม่น่าซื้อนะลายแบบนี้ลายแบบ ลายเต็มแผงไงเนี่ยโดนแน่ โอเค อยากจะเทนะขอลองดูอีกทีนึง แถมไหม ไม่ โอเค12มา ไม่มา โอ้โหสีเขียวนะ ดู ว่าวอย่างเดียวอะ13 K3 มาสีแดงซะ สีชมพูมาหนึ่ง ยาก12โอเค ตัวอะไรต่อเนี่ยมีตัวแพง แถมไหม แถมมา ไม่ เหลืออีกทีนึง กด10 บาท ไม่ได้อาจจะซื้อ300โอเคเดี๋ยวที่เหลือผมกดเบ็ด4 บาทนะขอกดเองเหลือ200เดี๋ยวก็ซื้อ ออโต้ ไปเผื่อเข้า เผื่อแตกนอกมั้ง เป็นช่อง A3 อะ ได้อะ อ้าวลืมว่ะเมื่อกี้ K1 เฮ้ยถึง300แล้วหรือนี่ไง ได้เข้าเองอยู่แถมด้วยนะ แต่ของฟรีผมไม่ได้เคยได้กำไรอ่ะ ชมพู Q2 ชมพู1ไม่มา โอเคเขียว1 J1 มา ขอไม่เคยได้อะ แต่มาอีกดิ โอ้ไม่ได้ว่ะ J2 มา J A ซะ13 K 13ก่อน จะได้จ่าย J ต่อ นั่นดู ผมว่าต้องจ่ายแน่ๆเมื่อกี้ ม่วง1ลง2อีก10 1คือไม่ไหลอ่ะ ดู โอเค13โอ้โหมันคือมันขัดใจอ่ะ ง่ายๆง่ายๆอ่ะ จบสุดท้ายก็ว่าตามสเต็ป ขอกดเด้งอีกสักพักนะ3ตัวอีก สีฟ้า อาจจะนานหน่อยนะครับคลิปนี้ 10มาไหมไม่มา ม่วง1 A สีเขียวใจ A1 มา โอ้โห Y จะได้ Y ไม่จ่ายเนี่ย A2 ยากกว่า จะเข้าอีกทีไหม ชมพูมา J2 J2 เขียว1 Q1 J2 Q อย่างเยอะ Q1 เขียว1โอ้โหไม่ถึง Y ติดอยู่นี่ Q1 Q ไม่จ่ายวะ Q จ่ายนี่ได้อยู่นะ10มาไหม ไม่มา ว้าวรัวๆ J3 มาเป็น A ซะ J3 A1 โอเคก็5 บาทสักทีนึงเดี๋ยว400เดี๋ยวผมก็ซื้อก็เท400แหลกไปแล้ว Q ลายสวย400 8 บาท ไป เอ้าไม่แถมด้วย น่าจะกดเองนะ มาคิดได้ตอนนี้สายไปแล้วซื้อ400อ่ะลองดู เจ มาเปลี่ยนเป็นตัวแพงซะด้วย เรียบร้อยโดน ดู โห แบบง่ายๆ คิวหนึ่ง โอ้ถ้า K2 มานะ ได้ดี สีเขียวโอเค สีฟ้าหนึ่งได้ไหมกดสีฟ้าหนึ่งได้ไหม กดสีฟ้าหนึ่งได้ไหม โอ้โห ฟ้าหนึ่งนี่ได้นะสีฟ้าหนึ่งนี่หลายบาทอยู่ ดู โอเคเรียบร้อยโอเคก็ขาดทุนไม่ใช่ขาดทุนไป100 300โอเคอีกทีนึง จ่ายไป300แถมไหม จะแถมไหม โอเคแถม แล้วแตกด้วยนะ วอลหนึ่ง วอลสอง ใจ ลุ้นยากนะ สีฟ้าหนึ่งมา J2 J2 ฟ้าหนึ่ง โอ้ไปลง3นะ มาสีทองอ่ะ สีทอง โอ้ตัวคูณ12แล้วได้อยู่นะ3ที สีฟ้า2มา โอเค ต่อเลย10 1โอเควันนี้ที่จริงผมว่า ฝึกภาคไว้หลายคลิปแล้วนะไอ้ที่ คลิปที่แบบมีแต่เสียงเพลงไงแบบเนี้ย นั่นคือผมพากนะแต่ผมไม่กล้าเอาลงไม่กล้าเปิดเสียงอ่ะ ผมเลยใส่เสียงเพลงเข้าไป แต่คลิปนี้ยังไง ก็ขอลงนะ ขอลงดูสักคลิป สำหรับคนที่ไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกได้ ถ้าอยากดูแบบ ไม่มีเสียงพูดหรือว่าแบบมีเสียงพูด นี้ไม่เชื่อมอ่ะ แถมไหม ไม่แถม สีเขียวมา3 เฮ้ยได้สีแดง ซื้อกี่บาทเมื่อกี้6 บาท 300คือขาดทุนทุกไม้อ่ะ ดูดิ นี่ไม้นี้ ซื้อต่อไว้นะ แถมอีกไหม ไม่แถม สปิน โดนแล้วแหละไม่น่าเหลือ12 K1 มา โอ้โหแบบกล้องอย่างเยอะอะ ไม่จ่าย10 โอเค ตัวก็ได้เนี่ยมา โอ้สวยเลยเนี่ยโอ้ 800 800ดูไม่ทันเมื่อกี้ เกือบตัวอื่นอยู่800ได้ถอน โอเคสีเขียวหนึ่งมา อีก60ได้ไหมเนี่ย โอเค เนี่ยถึงจะเรียกว่าแตก จะได้กำไรอยู่บาท2 บาท อ้าวอ้าวอ้าวยังไง ยังไง มาไหม โอ้โห11มาแล้ว โอเคอันก็ ถ้าเล่นอีกผมว่าก็โดนอ่ะ ยังไงก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ